น้ำเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะครัตอนนี้เข้ามาอันนี้น้องพี่น้องมากินมากินเขามากินเขาครั้งแรกแล้วกินกินกรู้มื่อหนึ่งกินรู้เมือนึงเป็นนี่น้องพี่น้องอนาคตนาสิเป็นให้โซกเลที่จีเป็นยุคสี่แล้ววะเกิดได้ให้โซกได้องใส่เลยจีมีทันใันแต่ได้ไซก มันไม่เกี่ยงอ๋อไข่ซอสเองดิยิงรอนซ้อนกันขบมนขบวนก็จะไม่เกี่ยง เด็กชายตุ่มติดมือมันใหญ่ใส่เข่ากันนะหนาดีเตือนนี่อะไรบ้างมิอยู่ไหดีละการกัน พี่น้อ,มนะมองมือ,อ <c oughs> แรกน่าจะมาอันนะี <c oughs> น้อาบชิ้นี่เนาะแล้วเบิร์นกันอยู่เป็นจะได้เอ้ยแบ็นาบเลยนี่ยเอ้าเนี่เขาทถ่ไทยคลิปเนาะเขาทถ่ายคลิปต้องจุปไฟมือแรกน่าจะมาอาบน้าเนะพี่น้องขาเบิ่งกันเนาะทานในการอาบครั้งแรกของวัดต้วกันอันเนาะที่อาบน้ำในซาแบบนี้เนาะ่ว่าบอสุกได้อาบแค่นหนึ่งเ <c oughs> นาะอยู่ห้ <c oughs> องแห่งจักรพรรดแกล้งโฮเทลเนาะ อู่แ้นังคลอง่แล้วเป็ตนอยนังคลองเด่อมีแต่เด้แบบเดียวใช่ไมร้อยนเีงับสิมาเเิ่งการกินก่อนก่อครับเนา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 กอลหาน้ขึ้นข้

เอาจะประคุณตอนนี้าบริษังมาสิ อ้าวูกาย่ดอ๋อทังไง่ะมยทกินแบบไม่โชยโอ้โอ้พกซิงกินบ่กินเนี่ย คอยยอมเน่ยงครับยากกบาอถัดึงคนให้ดตังหงมาเป็ที่เปิดมกห้องเต็บทุกต้องเิดยันเอถาตงหงมาเป็นที่าิดงานแล้วแตกันยสบ ก็เห็นแต่ว่าก,กินแ่บไม่โซ่อโก,ออก,ออก,อก็ยวกินแต่มันมีมาลยาทในโตอาหารีนที่นี่นอันนี้ก็สเอาเดี๋ยวกินเสินี่จร <c oughs> ิงหน้าหนีงสีซ้อนหน้าจับซ้อนเกดมากเอาบัางเอาบ

เว้นบาแต่มันีไก่นี่นึงอายเขาบ่กเดียวนี่ตาอี๋มึงนี่เจะมาเตียงวะจะมาเตียงมามี่้ำาลแต่ไอ่ไก่อนเนาะไปมาเตียงรู้ว่ะโู้จังมากกว่านีรู้เขาเสียดเสียดเบิ้งเยอะกว่าเดิมเอาไปป้องยุิ

มออีไกินดีดดีเบ็นบันใส่ก้อนร้อนซ้อนกันลายลายตั้งเฮบ่ะปีคมนี่มันแกล้งปังขึ้นอนะเว้ย

แสดงดัดจดิบกตุครับไม่ได้ีินองกินข่าวย่งเงี่ยมดีสอดทางแหลมเล่นชีวิตนอนในดีสอดกินข่าวไม่สศรุ่ยนะชีวิตยังกินนะทางสาวทางสาวพี่้เชฟเขาเห็ดอากได้าดนโอ้งใก็เห็ด

กินี่น้องพี่น้องก็คือข้อมูยางเนาะยังสั่งมาแล้วสั่งอะไริงมาจะโอเคค่ะาจจะหกสิบพักีบาสองร้อยกว่าบาทไปจำมาคุ้งได้เท่าไหร่สาบาทน่หนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวคือตำมาคุ้งหน้าอีกับเขานี่ขาเบ่งตอนเซ็คบินนาะงพันิีถืดพี่น้องน่าจีโดนนั่งประจำเลยึ้นเผาก่นพี่น้อง

เป็นนมีดาใหม่เนาะเพี่อนเป็นนข้าปก๊ขาว็กมีดาเขามาให้าปาอ้หมเบสเลยเนาะยิมอยู่อะไล่ขัแบบอาหาองกอาหารจัเนากก็ข้อหมูขาติดมันเหนไเนยตออูองเีมกันจอเร็จบินเน อีตนติบยิมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยิบิทับเลยวะไโหดเขาใหินหลายโตเขาากินตอไมตดบนมยิมเลยวะิมแล ตอนนี้น้อยิมเลยนะห้องี่น้อนั่งห้องกีไอเช่าอยู่ี่ยเอาวันดื่มตอนตึก้าเซจิะี่ตาดิทุกมีเด็กเสือป้าตัวนเขาเดือนบอกแล้วว่าฝากไมาอีกคืนแล้วอุ่นไว้อินเท้ายังกินมากินอยู่โอ้มหอุนเท้าเข่าพี่เลยเนาะ ไม่ได้เลยม่ไดกับโบกี้ร้บอกว่าไม่กินอยูกมาแต่ก็มันต่ากินนิดตอนนั้แล้วนกินหนัเลยิไเน่อกยิมตอนอไม่ได้กินหนักไปยนะติ่ราคาเช็คยีนว่ราคา

แต่ถ้าไปจุในเออว่าดีไม่ื้อเด้อไปแสดงซื้อรทั้งวยอะเนาะทั้ยอคือซื้อซื้อวินแลซื้อวินเดอร์ย่ไกลมึงนี่ยิ่งรู้ว่ามีความสุขมากไงอย่ไกลมึงนี่กูเลยหัวตอดด้วย บางเชือกอะบางเชือกอะน้ำลายเหยุ่ดจุดบางเชอกเทาพงออกจากป้าเป็นเลือดระสับโอ้จนเปิดเลยชุดดีไปี่คือเชนนีุ่่มีเป็ี่เปียกทีเลยโอ้เนมา

กะซองเหรียญกะซองยูโรตอนนี้เราก็กำลังจะแช์กันนะคนอหาซิฟเดอเลือเอะองแซนเทอาไไรก่อนชรองแซนหาเจท่านเจ่านเซนตบรูไข่เจฟท่านมาแต่บันนอกบันหน้าอียนะเงินกระดัก รายการตอนนี้พวกเขากับอันนี้แล้วพี่น้องกินข้าวอิ่มนะกินข้าวอิ่มแต่เฮ้งเนี่ยน้อพี่น้องเริ่มทำเงินเที่เขากินข้าวบ,บางอย่างนี่เท่าไรต้องแทนเจฟท่านจีบน้พี่น้องเป็นเงิน,เป,น,เ,งนเป็นเงินบาทกับหกลอยหกลอยก็บาทเป็นเงินองดอลลาร์กับอันนี้เนาะลายบาทเติมพว<ด>กเขากับจิมาฮานอนได้บ้างไหพี่น้องพักกิวห้องเขาได้บ้นงไหมของไฟของเล้ากับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้่อกเด้อเจอกัน ตอนแรกพี่น้องเขาจะไปอาบอาบน้ำอันนั้นอาบน้ำยิซสซส่วนโตเคยอาบจ็คเสือ่ะตัว่หมออันกับท่านเคยอาบจักเสือ่ะอันสาอาบน้ซกับท่นเคยอาบบ่สาแบบนี้ฮะมุนกราฟมุนกราเออสือกระดึงเออเอาหมีเรหมุนใหม่เออหล้ พี่น้องข้อสิดปนอนอตนะเด้อเจอกันตอนอาบน้ำพี่น้องด